แบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องเจาะรูแบบนี้นะ เก่าผมนะครับ มันขาดนะ ของ เป็นเซ็ตนะครับเป็นไรครับ ความยาว แพงครับ ทำเอง สวัสดีครับ โอเคครับ วันนี้ก็แก้วมาลูนคนเดิมครับ วันนี้ ว่างๆครับ จะมาทำบ่วงดักหนูแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ไปยืมของเขามานะครับ จะทำเองครับ เพราะว่าปกติผมใช้ไอ ตัวหนีบนะครับ ตัวหนีบ จะลองทำไอตัวนี้ดูครับ รู้สึกว่ามันจะดักง่ายนะ แต่ว่า จะได้ไม่ได้ ต้องคอยดูนะฮะ ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์นะ ผ่าไม้ฮะ แล้วก็ นี่ฮะ ก็เตรียมนะฮะลวดฮะ เตรียม เตรียมหมดแล้วนะครับ เตรียมหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือไม้ฮะ ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ สิบห้าตัวครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะ ทำไปเรื่อยๆครับ ไงก็ดูกันเพลินๆนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สิบห้าหลัง ไม่เท่ากันไม่เป็นไรครับ สิบห้าหลัง เจาะรูแบบนี้นะครับ เจาะรูแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปเจาะรูแบบนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอไปหาสว่านมาเจาะรูก่อนนะครับ
เตามีมา
โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้สว่านมาแล้วนะฮะ แถวบ้านไม่มีครับ ต้องมายืมของช่างครับ ช่างสร้างบ้านครับ ยืมสว่าน ช่าง เอาละครับ เดี๋ยวเจาะ เจาะตัวนี้ฮะ
ไอ้เบิ้งมันตัดหวยใส่วะมันใส่ยาเหมือนกันวะ
ครับ ดูแล้ว
ยาของโยกของเขา
กะนะกะ โอเคครับ ก็ได้เจาะรูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เจาะรูมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ก็จะใส่ ตัวนี้นะครับ โอเคครับไปดูกันนะครับ ดูกันเลย ใส่ฮะ ประมาณนี้นะครับ มันหลวมนะครับมันหลวม ตัวนี้มันหลวมรูมันใหญ่ไปหน่อย มันหลวมแล้วก็ ม้วนนะครับม้วนหักเลย แบบนี้เลยนะครับ มีคำว่า ไม่มีคำว่าหลุดครับ ตัวนี้ก็งอลงมานิดนึงครับ ก็ยังหลวมอยู่นะ โอเคครับ นี่ก็ใส่ห่วง ไอ้เหล็กเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือใส่หนังยางกับ หนังยางกับไอ้เชือกเชือกรูดนะครับ แบบนี้นะใส่หนังยางแบบนี้นะ หนังยางกับไอ้ตัวดักเนี่ยไอ้ล็อกนะฮะ ไอ้ตัวนี้กับเชือกนี้นะ เหลือ เหลือตัวนี้ครับเดี๋ยวขอไปเตรียม นี้นะครับ ผมจะเอานี้ด้วยนะครับจากหนังสติ๊กเก่าผมนะครับบางทีมันขาดนะฮะ ก็ตัวนี้ครับแกะเอาตัวนี้ใช้เอานะฮะ โอเคครับเหลือหนังสติ๊กกระดานนะฮะ แกะตัวนี้ใช้เอาฮะ ตอนนี้ก็มัดหนังยางเสร็จแล้วนะแล้วก็ใส่ห่วงนะฮะใส่ห่วงที่ ห่วงเชือกรูดคอนะครับ เอาลวดทำเอานะทำเองนะฮะไม่ต้องเจาะรูนะ ไม่ต้องเจาะ ไม่ต้องเจาะรูเหมือนไอ้ตัวนี้นะฮะไอ้ตัวนี้จะเจาะรูไอ้ตรงเห็นไหมฮะเจาะรูตรงนี้แล้วเอาเชือก สอยลงไปอันนี้ฮะ เราจะออกตรงนี้แต่นี้เปลี่ยนใหม่ฮะ เอาห่วงลวดเอาเดียวฮะ ง่ายกว่าครับ ถ้าขาดก็แก้ไขง่ายด้วยฮะ อันนี้ เอาลวดทำเอาฮะ มาเห็นไหมฮะ โอเคประมาณนี้ครับแต่ตอนนี้ ทำจะทำไอ้ตัวนี้ฮะ จะทำไอ้ตัวนี้ฮะ เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็จะ ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยว ต่อไม้มาแล้วครับขอเหลานะฮะ ขอเหลาไม้ก่อนเลย โอเคครับ ก็ได้ เหลานี้ครบแล้วนะครับสิบ สิบห้าตัว สิบห้าตัว แต่ใช้ได้นี่ฮะ ได้นะครับเส้นใหญ่เลยครับ กันขาดครับเอาเส้นใหญ่ไปเลยครับ โอเค โอเคครับ <coughs> หลังจากวันนั้น ที่ ผมเหลานี้เสร็จนะฮะเหลานี้เสร็จแล้วติดตั้งนี่ฮะ วันนั้นก็เลย ทำก็ยังไม่เสร็จนะฮะมีธุระออกไปข้างนอกก่อน ก็เลยยังไม่เสร็จดีวันนี้ก็เลยมาทำใหม่นะครับ มาติดตั้งใหม่ คือ วันนั้น ผมทำผิดพลาดไปหน่อยครับ ความยาวไม่ได้ครับความยาวไม่ได้ แล้วเวลา ยืดหนังยางครับยืดหนังยางลงมาแบบนี้ครับ ไอ้ห่วง ไอ้ห่วงจะไม่ได้พอดีครับไม่ได้พอดีแบบนี้พอดีในห่วงนี้นะไม่ได้พอดีตรงนี้ มันจะไม่มันจะไม่วงกลมตรงนี้นะมันจะมาอยู่ตรงนี้ข้างบนนี้ อยู่ข้างบนนิดเดียว เพราะว่า หนังยางมันสั้นใช่ไหมสั้นแล้วเวลาดึงขึ้นไปแล้วมันจะไม่ห้อย มันจะยานนะ หนูมันจะหลุด เลยต้องแก้ใหม่ แก้ใหม่ครับ หาไม้มาต่อแบบนี้ให้มันยาวขึ้นนิดนึงอะ แล้วอีกอย่าง จาก ได้ได้ผ้าครับได้ผ้า ก็มาเปลี่ยนเป็นเอ็นนะฮะ เป็นเอ็นฮะเอ็น เปลี่ยนเป็นเอ็นฮะใส่ใส่ห่วงนะ ใส่ห่วง โอเคครับ เปลี่ยนเป็นได้ผ้านะไอตัวนี้เส้นตัวนี้เปลี่ยนเป็นได้ผ้า ผมก็ได้ ทำไว้เมื่อคืนฮะทำไว้เมื่อคืนฮะ ประมาณนี้ฮะ ตอนนี้ นี่ฮะนี่จะทำดูตัวอย่างนะฮะดูตัวอย่าง นี่ฮะ ตัวอย่างนะ ตัวอย่างฮะถ้าเป็นเอ็นจะโค้งโค้งให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้มันจะโค้งให้โดยโดยอัตโนมัติเลยนะครับ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ นะฮะ ประมาณนี้ครับคร่าวๆครับ แล้วหนูมาก็จะมาแบบนี้ฮะมาเหยียบมาเหยียบไอ้ตัวนี้ฮะ ดิ้นไม่หลุดแน่นอนครับ กัดไม่ได้นะครับ กัดเชือกไม่ได้ด้วย โอเคครับ ก็เหลือ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวทำเสร็จยังไงเดี๋ยวเอาไปดักดูครับว่า จะหมานหรือไม่หมานนะครับยังไงก็ฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยว ผมก็ต้อง ขอทำอีกสักอีกสิบสองสิบสามตัวครับ สองสิบสามตัวครับเพื่อต่อไม้ต่อไม้ให้มันยาวอีกนิดนึงนะ จะได้ยัดรัดหนึ่งยางได้นะ ต่อไม้นะครับ โอเคครับยังไงก็รอดูตอนจบตอนไปดักดูนะครับว่า จะเป็นยังไงครับแต่ ตอนนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวเวลาไปดักดูเราจะ ถ่ายทำให้ดูอีก พี อี นึงนะครับผม โอเคครับ นะครับประมาณนี้นะครับ ใครเอาไปทำดูก็ทำได้นะครับนี้ผมก็ก๊อปจากของคนอื่นมานะครับ ไม่ต้องไปซื้อกับดักแพงๆครับ ทำเองได้ครับ โอเคครับ ยังไงก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องเล็กๆของผมนะครับแก้วมาลูนนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ รอดูคลิปตอนไปดักนะครับผม อย่าพลาดนะครับผมช่วยติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับกดกระดิ่งเลยครับจะได้เด้งขึ้นครับ